วิธีตั้งวอยซ์ลำโพงนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลำโพงรถยนต์ สี่ชั้น เขาเรียกวอยซ์คู่เนาะเพื่อนๆนี่วิธีตั้ง เราต้องรู้ซะก่อนนะเบื้องต้นต้องรู้ซะก่อนว่าตัวนี้ สูงเท่าไหร่วอยซ์เนี่ย ตัวนี้วัดมาแล้วสามสิบมิลนะเพื่อนๆสามสิบมิล สามสิบมิลแล้วเราก็ส่วนที่เราต้องรู้อีกก็คือ แหวนตัวนี้นะ ตรงนี้นะที่เลยจาก แม่เหล็กขึ้นไปเนี่ย ก็คือ ตัวนี้แหละ เท่าไหร่ นี่จากนี่มานี่นี่ ตัวนี้ก็เป็นคนละชั้นตัวนี้เขาเรียกแหวน ตัวนี้หกมิล เราได้ ตัวเลข สองอย่างแล้วก็คือ อย่างที่หนึ่งก็คือลวด สามสิบมิล แหวนหกมิล แล้วเอาลวดตั้งไว้แล้วเอา แหวนไปลบออกนะเพื่อนๆได้ ตั้งสามสิบลบหก เท่ากับยี่สิบสี่แล้วหารสอง หารสอง ได้เท่ากับสิบสอง อ่าสิบสองล่อมาทำไม นั่นสิบสองคือส่วนที่โผล่ขึ้นจาก จากเหล็กตรงนี้นะเพื่อนๆนะจากจากแม่เหล็กนี่นะการตั้งไว้บางคนไม่รู้ก็ตั้งให้มัน เนี่ยตรงนี้ไปตรงบ่าเหล็กเลยตรงนี้ไม่ได้นะครับไม่ดังนะครับดังก็ดังไม่ดี นะดังไม่ดีแต่มันดังตั้งไงก็ดังแต่ดังไม่ดีนี่เขาจะตั้งอย่างนี้เลยตรงนี้นี่ ไปเสมอกับบ่าแม่เหล็กตรงนี้ แบบนี้ไม่ได้อันนี้ก็คือที่บอกเมื่อกี้ ยี่สิบสี่หารสอง ได้สิบสองก็คือ สิบสองมิลนะเพื่อนๆนะ สิบสองมิล สิบสองมิลก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะส่วนที่โผล่ขึ้นมานะนี่ เราได้แล้วเราก็ขีดไว้เลยนะเพื่อนๆนะ ขีด mark ไว้เลยนั่นเห็นไหมเพื่อนๆประมาณนี้นะ นี่สูตรนี้ไม่พลาดนะเพื่อนๆเสียงดี ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ลองสูตรนี้ดูนะเพื่อนสำหรับลำโพงในรถยนต์ส่วนที่โผล่ขึ้นมาจาก เหล็กนะอันนี้อมเข้าไปในรูเหล็กนะเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อนๆเป็นแนวทาง